สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูครับระหว่างไก่ป่าแท้กับไก่ป่าลูกผสมเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแล้วก็มีจุดด้อยยังไง
โอ้โห จุดด้อยยังไงนะครับ ดูหน้าพี่ซะก่อนนะครับ หน้าสดอะโหโคตรเท่เลย
บอกเลยนะคลิปนี้ผมก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะผมก็ต้องพยายามพูดทุกคลิปนะว่าYouTube เนี่ยเขาแบบเหมือนจะเข้มงวดเรานะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการนำคลิปอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจด้วยเนาะบางทีเนี่ยผมไม่อยากที่จะใส่ detail ให้มันดูแบบรุนแรงจนเกินไปเนาะก็อยากที่จะทำคลิปเนี่ยเพื่อให้มันแบบเป็นมิตรกับเพื่อนๆบ้างอะเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาดูคลิปแรกกันเลยตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นไก่ป่านะครับในช่วงคอดำเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าไก่ป่าเนาะเขาจะมีหลาย step มากๆเขาจะมีช่วงคอดำคอแดงแล้วแต่ต้องขอบอกก่อนว่าเอกลักษณ์นะครับของไก่ป่าแท้เนี่ยในช่วงคอดำเนาะทรงของเขาเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้แหละเขาอยู่ปกติแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดเด่นก็คือไก่ป่าเนี่ยแข้งจะเล็กตาของมันเนี่ยจะมีความแบบถลนเนาะตาของมันเนี่ยก็จะถ้าเพื่อนๆดูคลิปนะครับรู้ได้เลยว่าเนี่ยตาของมันนะครับมีค่อนข้างจะถลนแล้วปากของเขาเนี่ยคล้ายๆนกรูปทรงของเขานะครับปีกเนี่ยเวลาเขายกเนาะคล้ายๆนกมากๆซึ่งต่างกับลูกผสมไก่ป่าลูกผสมนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวต้องดูเป็นรูปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนี่ยป่าแท้นะครับลักษณะของเขาก็คือในช่วงที่เป็นคอดำนะครับมีหอนนิดเดียวตาถลนตาแดงแล้วก็แข้งนะครับแข้งก็คือจะเล็กมากๆรูปทรงนะครับจะคล้ายเป็นนกแล้วก็เอกลักษณ์สำคัญนะครับของไก่ป่าแท้ในช่วงไหนขนก็คือมันจะกลายเป็นขนคอดำได้นี่คือผมคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะทำเป็นป่าแท้แล้วก็เป็นป่าผสมมากกว่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ชื่อว่าทองม้วนนะครับทองม้วนเนี่ยแบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นไก่ป่าตอนนี้นะทรงนะตอนนี้ก็คือมันจะกลายเป็นไก่ป่าเลือดสูงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทองม้วนนะครับจะกลายเป็นไก่ป่าแท้จริงๆเลยแต่ผมต้องขอบอกนะครับแล้วก็บอกความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือไก่ป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป่าผสมหรือว่าจะเป็นป่าแท้นะครับผมสามารถเลี้ยงให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นลูกผสม หรือว่ากลายมาเป็นรูปทรงไก่แจ้ได้เลยผมต้องขอบอกก่อนว่าผมเนี่ยมีคลิปอยู่นะครับผมพยายามจะมีคลิปอยู่เดี๋ยวยังไงผมก็จะใส่คลิปของทองม้วนให้ดูตอนนี้ผมเนี่ยจับน้องทองม้วนมาอาบน้ำนะครับนี่ครับก็คือน้องทองม้วนนะครับตอนนี้ว่าอาบน้ำเมื่อปีก่อนๆนะครับผมบอกก่อนว่าไก่ป่าเนาะเขาจะอยู่ได้หลายปีอายุก็จะยืนกว่าพวกไก่แจ้นะครับไก่แจ้ในอายุก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะตัดต่อแล้วก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับก็ที่จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเพื่อนๆก็ขอมาบอกว่าทำคลิปให้หน่อยผมก็เลยรีบทำคลิปก็แล้วกันเนาะระหว่างป่าผสมกับไก่ป่าแท้ป่าผสมนะครับทองม้วนเนี่ยเวลาถ่ายขนเนาะก็ยังมีคอดำอยู่ความเป็นป่าผสมนะครับหอนของเขาเนี่ยจะใหญ่นะจะใหญ่มากก็คือตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทองม้วนเนี่ยผมก็พูดได้เต็มปากนะครับว่ามันเป็นป่าแท้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทองม้วนเนี่ยคือผมไม่อยากบอกว่าเป็นป่าแท้แล้วนะแต่ว่าด้วยความที่โชคดีของผมเนี่ยผมจะเก็บคลิปไว้เผื่อเวลาลูกค้าเนี่ยจะดูว่าเอ้ยทองม้วนเมื่อก่อนเนี่ยรูปทรงเป็นยังไงเพราะผมต้องขอบอกก่อนว่าไก่ป่าเนาะที่ผมเลี้ยงให้เขาเปลี่ยนทรงได้เลี้ยงให้เขาอ้วนแบบนี้เพราะว่าผมเน้นผลิตลูกไก่นั่นเองครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้ผมก็จะส่งนะครับรูปทองม้วนเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อก่อนนะทองม้วนเนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้มาก่อนเพราะว่าต่อให้รูปทรงของเขาเนี่ย จะกลายมาเป็นลูกผสมนะครับแต่ว่าเชื้อของเขาจริงแล้วก็คือเป็นไก่ป่านะครับแต่ว่าเวลาที่ผมพูดผมอธิบายเนี่ยผมจะอธิบายในรูปแบบทรงนั้นๆก็คือรูปทรงประมาณนี้ก็คือเป็นป่าผสมเลือดสูงหรือว่าเป็นป่าผสมนั่นเองนะครับนี่คือทองม้วนเนาะคลิปนี้ก็ไม่อยากที่จะอธิบายอะไรเยอะนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยเจาะลึกยังไงก็ลองคอมเมนต์เป็นคลิปตัดไปนะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ละเอียดเลยนะครับก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับนี่คือทองม้วนนะครับคลิปนี้ทองม้วนนะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะผมไม่อยากที่จะตัดต่อให้มันดูแบบรุนแรงมากเกินไปนะนี้นะครับผมไม่ได้แบบใส่ detail อะไรแบบเจาะลึกมากเกินไปเนาะค่อยๆที่แบบปรับคอนเทนต์กันไปนะครับผมก็พยายามที่ตัดให้มันแบบดูสั้นๆก่อนไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะยาวสักแค่ไหนนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะชอบกันนะครับนี่คือความแตกต่างเนาะระหว่างป่าแท้กับป่าลูกผสมจริงๆแล้วอ่ะวิธีการดูหรือว่าวิธีการฝึกเนี่ยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ลง detail เนาะในการฝึกถ้าว่าอยากขอวิธีการฝึกไก่ป่าไก่ป่าแท้ป่าลูกผสมหรือว่าฝึกไก่ต่อเนี่ยทำยังไงก็ลองขอมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นคลิปตัดไปเนาะนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะมาแชร์ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในความเป็นเรื่องราวดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ